ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนาคนะคะ วันนี้นะคะ <laughs> นาคก็เอาสินค้ามานำเสนออีกนะคะ ก็คือหนึ่งรุ่นหนึ่งชิ้นหนึ่งอย่างนะคะเนาะ อันนี้นะคะก็นาคคิดว่าเพื่อนๆพี่บางท่านนะคะ ก็คืออาจจะรู้จักนะคะเนาะอันนี้นะคะเขาก็จะเรียกว่า อาสนะนะคะอาสนะปูรองปูนั่งนะคะเนาะแต่จริงๆแล้วก็คืออาสนะเนี่ยคือถ้าคนทางในสายปฏิบัติธรรมนะคะ อันนี้คือ พระก็ใช้ได้แล้วก็คืออย่างนาคเนี่ย อย่าง เดี๋ยวขอยกตัวอย่างนะคะอย่างนาคเนี่ยเป็นฆราวาสอย่างเงี้ยคือนาคก็ใช้ได้นะคะ อันนี้นะคะคือมันแล้วแต่ความชอบส่วนตัวแล้วก็ส่วนบุคคลนะคะอันนี้นาคชี้แจงก่อนนะคะเนาะ ที่นาคเอามานำเสนอเนี่ยคือจริงๆแล้วนะคะนาคขอยกตัวอย่างนะคะอันนี้ขอยกตัวอย่างนะคะเนาะ จริงๆแล้วอันนี้คือของ บางคนบางท่านนะคะก็จะบอกว่าอันนี้คือของพระสงฆ์เป็นของสูง แต่จริงๆแล้วนะคะทางสายปฏิบัติเนี่ย ทางสายปฏิบัตินะคะก็คือฆราวาสเรา ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะคืออันนี้คือจริงๆแล้วคือยุคนี้สมัยนี้นะคะคืออันนี้ส่วนตัวหน้านะคะอันนี้คือความคิดของหน้านะคะยุคนี้สมัยนี้นะคะก็คือฆราวาสก็ใช้เหมือนกันนะคะก็คือส่วนมากแล้วอันนี้คือ จะอยู่ในห้องพระนะคะที่ว่าสวดมนต์ไหว้พระนะคะนั่งสมาธินั่งกรรมฐาน ถ้าปกติส่วนตัวของหน้านะคะ นาคจะใช้นะคะคือของ นาคสีนี้นะคะ ที่นาคใช้อยู่ที่บ้านนะคะคือสีนี้ แต่ก่อนเนี่ยคืออย่างเงี้ยนาคก็ใช้แต่ทีเนี้ยว่านาคจะเย็บผ้าขาว นาคจะเย็บผ้าขาวคลุมอีกทีนึงนะคะ นาคจะเย็บผ้าขาวคลุมอีกทีนึงเนาะนาคจะไม่ได้ใช้นั่งอย่างนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้นาคก็จะเย็บผ้าขาว เย็บผ้าขาวนะคะที่เหมือนเย็บปอกเราเนี่ยค่ะเย็บปอกเราคือให้ถอดซักได้นะคะให้ถอดซักได้คือทำความสะอาดได้ง่าย ที่นาค ต้องเย็บปอกเนี่ยนะคะก็เพื่อว่าหนึ่ง นาคไม่อยากให้สีอย่างเงี้ยคือมันเลอะนะคะใช่นาคถึงเย็บปอกนะคะเวลาปอกมันเลอะอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะถอดปอกออกมาได้แล้วเราก็มาซักต่างหากได้นะคะนาคจะ ให้ลายแล้วให้สีเขาอยู่คงที่นะคะจริงๆแล้วนะคะอาสนะเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยคือเขาถอดได้นะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนาคจะให้ดู เนี่ยค่ะ คือของนาคที่สั่งมาขายเนี่ยนะคะ คือถอดออกได้นะคะดูนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือคนละชิ้นนะคะเนี่ยค่ะ แล้วด้านในเนี่ยค่ะ คือจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นใยฟองน้ำนะคะ เป็นใยฟองน้ำหนา หนา1 นิ้วนะคะ อันนี้คือหนา1 นิ้ว ของหน้าคือจะใช้อย่างนี้ คืออย่างนี้หน้าก็เคยใช้นะคะเนาะ คืออันนี้ยกตัวอย่างนะคะ อันนี้หน้าก็เคยใช้ แล้วก็ รุ่นนี้ก็เหมือนกันนะคะ รุ่นนี้จะเป็นซีฟกลางนะคะ เดี๋ยวนะ น่าจะดู รุ่นนี้คือจะเป็นซีฟกลางนะคะ ซีฟกลางคืออย่างนี้นะคะ ซีฟกลางนี่ค่ะ เป็นซีฟกลางอย่างนี้นะคะ เราสามารถถอดตัวผ้าอาสนะเนี่ยคือมาซักได้นะคะ คือมาซักได้แล้วก็ตัวฟองน้ำหนา1 นิ้วเนี่ยคือต่างหากนะคะเนาะเราก็ถอดออก แล้วเราก็สามารถที่จะเอา ผ้าของ อันนี้คือออกมาซักได้ อันนี้คือมันเป็นความ คือแต่ก่อนนะมันซักไม่ได้นะคะ คือตัวนี้คือเป็นรุ่นใหม่ ถอดซักได้ทำความสะอาดได้นะคะเนาะ นาคก็เอามานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆนะคะ จริงๆแล้วฆราวาสก็ใช้ได้นะคะ ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือนาคก็ใช้อยู่ แต่นาคคือจะเย็บผ้าขาว ของนาคคือจะมีอยู่ทั้งหมดสามที่นั่งนะคะ สามที่ <laughs> สามที่ปฏิบัติธรรมนะคะ คือบ้านนาคทุกหลังนะคะ คือนาคจะมีไว้ทุกหลัง อีกหลังหนึ่งนะคะ นาคจะทำเป็นปอกสีขาว อีกหลังหนึ่งนะคะ นาคจะทำเป็นปอกสี น้ำตาล แล้วก็อีกหลังหนึ่งนะคะ นาคก็จะทำเป็นสี เขาเรียกว่าสี ลายเสือนะคะเนาะ ที่บ้านนาคคือนาคจะใช้ปอกอยู่3 สีนะคะ แต่ที่ใช้ก็คือเป็นรุ่นนี้ แล้วนาคก็จะตัดปอกเย็บนะคะ แล้วก็สวมอีกทีนึง แล้วก็ใช้ตัวนี้ คือจริงๆแล้วคืองานพวกนี้นะคะ สามารถที่จะใช้ได้หมด ไม่ว่าพระไม่ว่าฆราวาส แต่ที่เขาเน้นก็คือว่าคือมันเป็นสีแบบว่าทางของ ที่จะต้องอยู่วัดวาอารามนะคะ จริงๆแล้วคือถ้าเป็นส่วนตัวของนาคนะคะนาคก็บอกว่าไม่ใช่นะคะ ทางสายปฏิบัตินะคะ ทางสายปฏิบัติ อันนี้คือส่วนตัวนาคนะคะ นาคจะเป็นคนที่ชอบสีทองมากๆ นาคเป็นคนที่ชอบสีทองมากๆ แล้วก็จะเป็นคนที่ชอบสีเหลืองมากๆ ถ้าเห็นสีพวกนี้ไม่ได้หรอกค่ะ น้ำหูน้ำตาไหลออกมาหมดเลย คืออันนี้นาคเอาความชอบส่วนตัวนะคะเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ยังไงอันนั้นคือนาคไม่รู้ วันแต่ก่อนนะคะ คือสมัยแต่ก่อนนะคะ นาคยังไม่ได้ขายนะคะ นาคยังไม่ได้ขายเนาะ แล้วทีนี้ก็คือ วันนั้นนะคะนาคทำบุญบ้านนะคะก็คือนาคต้องใช้เยอะ แล้วนาคก็จะคือเอามาใช้ในงานขึ้นบ้านใหม่แล้วนาคก็จะถวายให้พระไปเลยอย่างเงี้ย นาคก็เลยไปซื้อนะคะก็คือไปสั่งก็คือนาคก็จะสั่งรุ่นนี้มาเลยคือจะถอดปลอกออกได้นะคะจะถอดปลอกออกซักได้เลย แล้วนาคก็เก็บไว้ใช้ นะคะก็คือบ้านสามหลังนาคก็ คือเอาไว้ทุกหลังนะคะเนาะหลังนึงสีขาว หลังนึงสีน้ำตาลอีกหลังนึงก็สีลายพราง ใช่ก็คือลายเสือเนี่ยค่ะแต่ลายเสือก็คือจะมีหลายเสือเนาะมันแล้วแต่ของนาคจะเป็นเสือออกดำๆนี่ค่ะอันนี้ก็คือ ใช้ได้ค่ะ เนาะ แต่นาคก็คือเอา มาใส่กล่องอีกทีหนึ่งนะคะเนาะ อันนี้นะคะเดี๋ยวนาคขอให้ดูก่อนนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้จะมีตัวหนากับไม่หนานะคะถ้ารุ่นนี้จะเป็นตัวเดิมนะคะจะเป็นตัวดั้งเดิม ทำไมนาคถึงบอกว่าตัวดั้งเดิมคือตัวดั้งเดิมเนี่ยคือของเขาจะไม่หนานะคะคือรูดซิปออกได้เหมือนกันเนี่ยค่ะ จะเป็นฟองน้ำแต่อันนี้ก็คือ อันนี้คือครึ่งนิ้วนี่ค่ะฟองน้ำคือรุ่นนี้คือครึ่งนิ้ว แล้วก็ตัวซีฟของเขานะคะ ตัวซีฟของเขาคือจะอยู่ตรงหัวบน จะอยู่ตรงชายขอบแต่ถ้าเป็นฟองน้ำ1 นิ้วหนา1 นิ้วคือ ซีฟจะอยู่ด้านกลางนี่ค่ะ นี่ ใช้ได้เลยนะคะเนาะ อันนี้ที่ร้านก็จัดส่งนะคะมีหนากับ มีหนาครึ่งนิ้วแล้วก็1 นิ้วนะคะฟองน้ำนะคะเนาะ มีหนา1 นิ้ว แล้วก็ครึ่งนิ้วนะคะอันเมื่อกี้นี่คือครึ่งนิ้ว อันนี้ก็คือเป็น1 นิ้วเนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่ คือฆราวาสก็คือใช้ได้นะคะเนาะฆราวาสก็คือใช้ได้นะคะ คือ สงกรานต์นะคะคือสงกรานต์เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนี่แหละปี 64นี่แหละ ก็มีผู้หญิงคนนึงนะคะคือเข้ามาซื้อของนาคก็แนะนำนะคะแต่เขาบอกว่าเขาไม่กล้าใช้หนูบอกว่า ทางร้านนาคนะคะคือเขาจะซื้อไปให้พ่อ พ่อเขาเนี่ยชอบปฏิบัติธรรมนาคก็เลยบอกว่าพ่อก็เหมือนพระนะคะก็คือพระอยู่ที่บ้าน เราก็คือเรามีจิตใจที่ดีอ่ะใช่แต่คือเขาก็ชอบเหมือนนาคนะคะเขาชอบสีเหลืองแล้วเขาก็ชอบสีแบบออกทองๆอย่างเงี้ยคือเขาเห็น ได้คือน้ำหูน้ำตาเขาไม่ไหลนะคะ แล้วเขาก็อยากซื้อแต่ทีเนี้ยเขาไม่กล้าซื้อจริงๆแล้วซื้อได้นะคะเนาะอันนี้นาคไม่ได้โฆษณาขายนะคะนาคไม่ได้พูดโฆษณาขายนะคะ อันนี้นาคพูดถึงหลักความเป็นจริงนะคะเนาะคือจริงๆแล้วคือใช้ได้นะคะเนาะ ใช้ได้อันนี้ซื้อให้พ่อนะคะพ่อของพี่ที่มาซื้อของนะคะท่านเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมนะคะ ก็คือซื้อได้ พ่อแม่เราก็คือเป็นพระอยู่ในบ้านนะคะเนาะนี่ค่ะนาคก็แนะนำให้พี่เขาซื้อไปเขาก็ซื้อไปนะคะเนาะ แต่ส่วนตัวของนาคนะคะนาคก็มีสีนี้ แล้วก็มีสีทอง สีทองนี้สองอัน นาคจะเอาไว้ทุกหลังนะคะ ที่บ้านนาค ห้องพระทุกพระคือจะต้องมี คือจริงๆแล้วคือมันใช้ได้นะคะเนาะแล้วก็คือสินค้าเนี่ยที่นาคเอามาให้ได้ชมเนี่ย ถามว่าขายดีไหมคือขายได้ตลอดค่ะ ถ้าทางสายปฏิบัติธรรมนะคะ คือเข้าบ้านนาคเนี่ย นาคบอกไว้เลย ถ้ามาถามหาอาสนะนะคะ หรือถามหาเบาะรองนั่ง เวลาปฏิบัติธรรมสวดมนต์นะคะ คือนาคจะแนะนำให้เลย แต่ทุกคนนะคะที่ซื้อนะคะก็คือเขาก็ซื้อนะคะเนาะ คือนาคก็อธิบายเข้าใจนะคะ คือหลักความเป็นจริงเนาะเราต้องเอาหลักความเป็นจริง แล้วก็ลายนี้นะคะ ลายนี้ก็คือสวยเหมือนกันนะคะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นั่งได้นะคะ นั่งได้ซื้อได้ฆราวาสอะเวลาปฏิบัติธรรมอะ แต่ของหน้าคือจะเย็บนะคะเนาะ เพื่อนๆที่ท่านใดนะคะเนาะสนใจนะคะ ทางร้านนาคก็คือจัดส่งนะคะเนาะก็เบอร์ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆพี่เห็นไหมเอ่ย อันนี้ก็เบอร์ทางร้านนะคะ แล้วก็เบอร์เพจนะคะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้เนาะ นาคก็เอา <laughs> เบาะรองนั่งนะคะ ถ้าเรียกในทางอีกแบบหนึ่งเขาก็เรียกว่าอาสนะรองนั่งนะคะเนาะอันนี้นาคก็เรียกว่าเบาะรองนั่งนะคะเนาะคือทุกคนใช้ได้นะคะเนาะก็คือ จริงๆแล้วคือใครก็อยากหลุดพ้นนะคะ คืออันนี้คือส่วนตัวของนาคนะคะ นาคคิดว่าคิดดีทำดีคือจริงๆแล้วคือมันได้หมดเนาะนี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ เพื่อนๆที่ท่านใดสนใจนะคะ ก็ เบอร์ตามนี้เลยนะคะเนาะที่หน้ากันนี่ ติดไว้เนี่ยนะคะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ก็ เอาสินค้าที่แบบว่า <laughs> คือมานำเสนอนะคะเนาะคือจริงๆแล้วคืออยู่ที่ร้านนาคก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายนะคะเนาะแต่นาคขอแยกคลิปนะคะเนาะเพื่อเพื่อนๆที่จะได้ดูแบบง่ายๆนะคะเนาะจะได้ดูแบบง่ายๆถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะนาคก็สวัสดีนะคะ โอ้ยร่วงแล้วเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ คือมันใช้ง่ายนะคะเนาะนี่ค่ะ ใช้ง่ายเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ